ถ้าเป็นพี่ๆนะคะ เราก็แนะนำเป็นมาตรา 40 ดีกว่านะคะ เพราะว่าจ่ายแค่เท่าไหร่คะ 70 บาททางเลือกที่
จากวันนั้น
1 ทางเลือกที่ 2 100 บาท ทางเลือกที่ 3 300 บาท เท่านั้นเองนะคะ ก็จะได้รับความคุ้มครองเหมือนกับผู้ประกันตนนะคะ ค่ะก็ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ให้ความร่วมมือกับสำนักงานประกันสังคมนะคะ ในการเข้ามาร่วมรับฟังนะคะแสดงว่าทุกท่านนะคะเปิดใจนะคะที่จะรับอะไรใหม่ ๆนะคะ เพื่อพัฒนาชีวิตเรานะคะ ประกันสังคมมาที่นี่นะคะ เราไม่ได้หวังอะไรเลยนะคะ จากทุกท่านเราหวังจะให้ท่านได้รับความรู้นะคะ และท่านก็ได้รับความสุขนะคะ มีสุขภาพที่ดี มีความมั่นคงนะคะ ในชีวิตนะคะ เมื่อล้มป่วยเจ็บป่วย ไม่มีคนดูแลประกันสังคมจะดูแลแล้วก็เคียงข้างทุกท่านนะคะ ค่ะก็เป็นการไม่เสียเวลานะคะ ก็ขออนุญาตเปิดโครงการนะคะ ประชุมชี้แจงให้ความรู้อย่างเป็นทางการณบัดนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
จาก